นักโปรโมทหรือว่านักโฆษณาแอปพลิเคชัน เราได้ส่วนแบ่ง 50% ทุกสินค้าอยู่ในระบบเลยนะ ทุกคนเข้ามาเป็นนักธุรกิจนะ ทุกคนเข้ามาเป็นนักการตลาดนะ ซึ่งทุกคนที่เข้ามาที่นี่เนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเป็น YouTube เป็น Facebook นะเป็น Twitter เป็นทีวี เป็นคนที่จะช่วยกระจายข่าวว่ามีแอป Droprich เนี่ยแอปที่จำหน่ายสินค้าอาหารเสริมความงามอยู่บนโลกใบนี้นะทุกคนมี Facebook แค่ทุกคนอยู่ในเฟซเพื่อนทุกคนอยู่ใน Facebook เนี่ยโหลดแอปทุกๆคน ถูกปะสมัครอย่างเดียวก็ได้ ก็มีโอกาสได้ตังค์แค่โพสต์ ไม่ต้องขาย ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแค่เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจ และโพสต์ลงในสื่อของตัวเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ขายของอยู่แล้ว ทุกคนก็มาช่วยทำการตลาดอยู่แล้วถูกไหมต่อไปเนี่ยทุกๆคนซื้อทุกคนโหลดแอป1,000คนถูกปะเขาก็ซื้อกินซื้อใช้ของเขาอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องขายอยู่แล้ว ใครอยากทำธุรกิจก็ซื้อสินค้าก็ได้ไอดีไป ใครไม่อยากทำก็ ไม่เป็นไรทำยังไงล่ะถึงอยากจะทำ PR หรือจะเป็นนักโฆษณาเหมือนคุณได้ อ๋อ ง่ายๆ ก็ไปซื้อลิงก์ถูกปะซื้อลิงก์และที่สำคัญได้สินค้ามาใช้ด้วย แค่โพสต์โปรโมทใน Facebook ของตัวเองก็มีโอกาสได้เงิน 700 ต่อวันทำไมมันง่ายอย่างนี้วะทำไมบริษัทให้เยอะอย่างนี้วะ